อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง Pana 50 นิ้วฟ้าผ่านะครับ รุ่นนี้นะก็เป็น Pana แต่ว่าบอร์ดจ่ายไฟก็ยังไม่ได้เช็คนะครับว่า บอร์ด supply จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ในส่วนของบอร์ดจ่ายไฟนะครับ แล้วก็ ในส่วนของเมนบอร์ดรุ่นนี้นะครับ ทีแรกว่าจะซ่อมแต่ว่า ลูกค้าต้องการด่วนก็เลยไม่ซ่อมแล้วผมจะแปลงก็เป็นการแปลงบอร์ดให้ลูกค้านะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ จะลองทดสอบแปลงบอร์ดดูนะครับ ในส่วนของจอภาพรุ่นนี้นะโอ้โหมดเยอะเลยครับโอ้มด สังเกตมดเต็มเลย จอภาพรุ่นนี้ก็จะเป็นจอของถ้าเราดูจาก T-con ก็จะเป็นจอของ LG นะครับ เพราะนั้น Pana จะใช้ของ panel ของ LG เราสังเกตได้จากตัว T-con ตัวนี้นะครับ สังเกตได้จาก T-con เพราะนั้นบอร์ดแปลงก็จะเป็นบอร์ดสำหรับแปลง LG นะครับ เป็นรุ่น50 นิ้ว จอ 50 นิ้วครับ อันนี้ในส่วนของบอร์ดจ่ายไฟก็จะมีส่วนของชุด ไฟเข้า AC ไฟ AC 220 นะครับ ถ้ายุโรปก็ 110 แต่บ้านเราก็ 220 ส่วนนี้ ยุโรปสหรัฐนะครับ สหรัฐ 220 ซ็อกเก็ตไฟนะครับ PFC Converter พอชุด Inverter อยู่ด้านนี้ เพราะนั้น step แรกที่เราจะต้องทำก็คือ 1ทำการ test แล้วก็เปิด power on ตัวนี้ก่อนนะครับสำหรับ ในส่วนของบอร์ด Pana ตัวนี้ในการแปลงบอร์ด 50 นิ้ว ก็เราก็ต้องมาหาตำแหน่ง power on นะครับ อันนี้จะเป็นซ็อกเก็ตนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้จะหายากหน่อยนะครับการหา power on การหา backlight on ก็ถือว่าจะหายากนะครับสำหรับรุ่นนี้จะต้องใช้ ในการวัดนะครับ ใช้มิเตอร์วัดดูแต่ละจุดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองต่อ power on ดูก่อนนะครับ แล้วก็ test backlight on นะครับสำหรับรุ่นนี้ หายากหน่อยนะครับ เป็นของ Panasonic เพราะนั้นบอร์ดจ่ายไฟ Pana ก็จะไม่ได้เขียนอะไรไว้นะครับ ก็จะไม่ได้เขียนอะไรไว้ ก็ทำการเปิด backlight on ไฟออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟ 16 ออกแล้ว ทีนี้เราต้องไปทำการลดไฟ 16 ก่อนนะครับ แล้วก็ เปิด power on เปิด backlight on เรียบร้อยนะครับ นี่ก็ทำการเดินสายออกไปไว้รอนะครับ อันนี้เรียบร้อยต้องไล่นะครับ ถ้าตัวนี้นะต้องทำการไล่นะครับ ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนของตัวนี้ ในรายละเอียดต้องดูการอบรมนะครับ ถ้าในการอบรมก็จะ สอนวิธีการต่ออย่างละเอียดนะครับ แต่ถ้าเป็นคลิปก็ต้องขออภัยนะครับ อาจจะหยาบหน่อยนะ อาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่สามารถจะอธิบาย ในคลิปได้นะครับก็ต้อง ในส่วนของการอบรมนะครับ หลังจากที่เราเช็คหาสายเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการเดินออกมานะครับ เป็นชุดคำสั่ง backlight on แล้วก็ชุดนี้จะเป็นไฟ 12 โวลต์นะครับทางด้านนี้ หลังจากที่เรา เปิด power on เรียบร้อยแล้วเช็ค backlight on แล้วก็เดินสายออกมา ตัวนี้จะเป็นตัวลดไฟนะครับตัวนี้ลด 16 เหลือ 12 นะครับ ก็จุดนี้ก็จะไปพร้อมใช้งานนะครับในส่วนของ ชุดจ่ายไฟของ Panasonic รุ่นนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์บอร์ดแปลงนะครับก็จะใช้เป็นตัวนี้แล้วก็ สาย LVDS นะครับ เป็นสาย LVDS ก็เตรียมไปเรียบร้อยเตรียมบอร์ดแปลงสาย LVDS แล้วก็ อันนี้เป็นชุดรีโมทของมันนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดที่เราจะมาทำการ แปลงใส่นะครับในทำการ DIY ของ Panasonic ตัวนี้นะครับ เราก็ทำการต่อสายให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ทำการต่อสาย backlight on ต่างๆไฟเลี้ยง 12 โวลต์นะครับก็ทำการต่อทีนี้เราจะมาทดสอบ แล้วก็จะมาทำการทดสอบดูนะครับ ก็จะใช้อะไรลองไว้ก่อนอันนี้ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อสายเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็เปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องแล้ว power on ติดแล้ว backlight เป็นยังไงครับ ดูแสงก่อนนิดหนึ่งนะครับเราก็จะมาดูแสงว่าแสงใช้ได้ไหม โอ้ก็เหมือนกับจอเสียนะแต่ว่าผมจะมาลองลงเฟิร์มแวร์ดูก่อนนะครับ ลงเฟิร์มแวร์ก่อนมาแล้วล่ะแต่ว่า เฟิร์มแวร์ไม่ได้นะครับลักษณะนี้คือเฟิร์มแวร์ ตอนนี้ก็ทำการลงเฟิร์มแวร์อยู่นะครับ เป็นแบบ Full HD นะครับผม ภาพออกมาก็โอเคนะครับเป็นภาษาไทย โอเคนะครับ ใสแจ้วจอไม่เสีย
ของหมอนะเนี่ยอาจารย์
ตัวนี้ก็จะเป็นการใช้กล่องติดด้านหลังนะครับอันนี้ก็ กำลังจะทำการติดตั้งกล่องเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบอร์ดแปลงแล้วก็เตรียมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ใส่ไม่ได้เราต้องติดกล่องด้านหลังนะครับตัวนี้มันใหญ่เกินไปครับ ต้องใส่ติดกล่องด้านหลังนี่ก็เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวทำการประกอบกล่องเข้าไปเรียบร้อยนะครับอันนี้มันแคบมากเลยต้องใช้เป็นกล่องนี้นะครับ ก็ถือว่าจะเนียนอยู่นะครับแล้วก็ปิดฝาครอบ กล่องเข้าไปตัวนี้ก็เป็นการ DIY นะครับ DIY ทีวี ฟ้าผ่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นบอร์ดเดิมตัวนี้ก็บอร์ดเดิมก็ช็อตอย่างนี้ครับ 2,000 กว่านะตัวนี้นะครับ 2,000 กว่าบาท ก็ไม่ไหวครับก็ใช้เป็น บอร์ด DIY อะครับผม โอเคจบแบบสวยงามครับ ก็เรียบร้อยนะครับเป็นการ DIY ก็ถือว่าโอเคอย่างเรื่องนี้นะครับเราจะมาทำการเสียบปลั๊กดู เสียบดูนะครับ เสียบปลั๊กดูสัญญาณมานิดหนึ่งก่อนนะโอเคครับ no signal แล้วครับตอนนี้ ใช้ได้นะครับถือว่าโอเคแล้วครับผ่าน